กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์นายช่างเล็กครับและสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำตามคำขอของเพื่อนอีกท่านหนึ่งครับที่ได้ขอให้ผมทำเครื่องดัดเหล็กนะครับที่ผมเคยทำมาก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าเพื่อนท่านนี้ได้ขอเอาไว้ว่าอยากจะให้ผมทำเป็นตัวเล็กๆนะครับหรือว่าสามารถที่จะเคลื่อนย้ายนะครับออกไปทำนอกสถานที่ได้ครับ และสำหรับวัสดุที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับก็จะมีอยู่เพียงเท่านี้ครับชิ้นแรกเลยนะครับก็จะเป็นเหล็กเส้นสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับตัวนี้ที่ผมเก็บเอาไว้ทำประตูเหล็กดัดกันนะครับเราจะตัดความยาวอยู่ที่ 20 เซนติเมตรครับและเราก็จะใช้ทั้งหมดอยู่ที่ 2 ชิ้นครับและในชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นเหล็กแผ่นนะครับตัวนี้มีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่2เซนติเมตรครับมีความหนาโดยประมาณ 2-3 มิลลิเมตรครับตัดความยาวอยู่ที่6เซนติเมตรนะครับและเราก็จะใช้ทั้งหมดอยู่ที่ 2 ชิ้นเหมือนกันครับอีก 1 ชิ้นนะครับก็จะเป็นน็อตขนาด8มิลลิเมตรครับมีความยาวโดยประมาณ1นิ้วครึ่งนะครับและเราก็จะใช้ทั้งหมดอยู่ที่3ตัวครับ และสำหรับในขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะนำเหล็กแผ่นตัวนี้ไปเจาะรูกันก่อนครับเราจะเจาะรูนะครับโดยวัดจากหัวเหล็กตรงนี้นะครับเข้ามาประมาณ1เซนติเมตรครับแล้วก็เจาะรูขนาด8มิลลิเมตรนะครับเราจะเจาะเพียงแผ่นเดียวก่อนนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะไปเจาะรูเหล็กแผ่นอีก1ชิ้นนะครับโดยที่เราจะวัดจากหัวเหล็กตรงนี้เข้ามา1เซนติเมตรเหมือนกันครับแต่ว่าตัวนี้เราจะเจาะรูขนาด7มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ทำการตาบเกลียวครับเราจะตาบเกลียวให้เท่ากับน็อตขนาด8มิลลิเมตรตัวนี้นะครับ และสำหรับในขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะไปเจาะรูอีก1รูครับโดยที่เราจะวัดจากหัวเหล็กนะครับลงมาประมาณ4เซนติเมตรครับแล้วก็เจาะรูขนาด7มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ทำการตาบเกลียวขนาด8มิลลิเมตรเหมือนกันครับแต่ว่าขั้นตอนนี้นะครับเราจะทำเหมือนกันกับทั้ง2ชิ้นครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำเหล็กเส้นสี่เหลี่ยมนะครับมาเชื่อมติดเอาไว้ส่วนปลายแบบนี้ครับเราจะทำการเชื่อมแบบนี้เหมือนกันกับทั้ง2ชิ้นเลยนะครับ หลังจากที่เราทำการเชื่อมในส่วนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการเจียเก็บมุมแหลมคมต่างๆให้เรียบร้อยด้วยนะครับและสำหรับในขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือขั้นตอนการประกอบชิ้นส่วนทั้งหมดเข้าด้วยกันครับ เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเครื่องมือในการดัดเหล็กของเราในวันนี้ครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราไปทดลองใช้งานกันดูครับ ในการสาธิตนะครับเหล็กที่ใหญ่ที่สุดที่ผมนำมาสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับก็คือเหล็กเส้นกลมตัวนี้นะครับที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่6มิลลิเมตรครับแต่ว่าในการสาธิตนะครับผมทำงานไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจำเป็นต้องถ่ายคลิปวิดีโอไปด้วยนะครับผมต้องเอื้อมมือออกไปไกลนะครับทำให้ไม่มีกำลังในการดัดเหล็กได้มากพอครับผมเลยต้องใช้ปากกาจับชิ้นงานนะครับในการช่วยจับเอาไว้หนึ่งข้างครับแต่ว่าในการใช้งานจริงๆนะครับเราไม่จำเป็นต้องใช้ปากกาจับชิ้นงานในการช่วยจับเอาไว้เลยนะครับ
และสำหรับเจ้าเครื่องดัดเหล็กตัวนี้นะครับเราก็สามารถใช้งานได้สะดวกมากกว่ารุ่นอื่นๆที่ผมเคยทำมาก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้เราสามารถใช้งานได้โดยที่เราไม่ต้องใช้ปากกาจับชิ้นงานในการช่วยจับเอาไว้ครับเพื่อนๆสามารถที่จะนำเอาไปใช้ที่ไหนก็ได้นะครับมีความสะดวกมากกว่าครับและถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดปุ่มติดตามและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งให้กันด้วยครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ